TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง อี รุ่นปี สองพันสิบสี่ Eco Car แนวสปอร์ต สวัสดีค่ะ เซลโบนะคะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดค่ะ และวันนี้นะคะโบอยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะคะ วันนี้โบก็มีรถเก๋งสวยๆนะคะ มาฝากแฟนเพจทุกท่านกันค่ะ วันนี้โบมาพร้อมกับ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง อี นะคะ รุ่นปี สองพันสิบสี่ ค่ะ และคันนี้นะคะ สวยหรูแนวสปอร์ตนะคะ ใครที่หาอยู่คันนี้ไม่พลาดแน่นอนค่ะ มาชมความสวยพร้อมๆกันเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีส้มสะดุดตานะคะ เป็นสีพิเศษนะคะที่สวยมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ใครที่กำลังมองหา Eco Car แนวสปอร์ตนะคะ ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะคะ และคันนี้นะคะเพิ่มความสวยด้วยกระจังหน้านะคะ ส่วนของกระจังหน้านะคะจะมาในแบบที่มีเส้นสายแนวยาวยาวไปจนถึงด้านล่างสุดของตัวสเกิร์ตเลยนะคะ ที่ให้ความบึกบึนนะคะ เพิ่มความบึกบึนไม่ใช่เพียงแต่สปอร์ตอย่างเดียวนะคะ แต่เพิ่มความบึกบึนด้วย และคันนี้นะคะโคมไฟหน้านะคะเป็นแบบแนวยาวนะคะ แนวยาวขึ้นมาถึงขอบฝากระโปรงเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นไฟหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะให้ความสปอร์ตนะคะ เพราะว่ารถรถรุ่นนี้นะคะ เน้นความสปอร์ตค่ะ เรามาชมที่รอบตัวรถพร้อมๆกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ หนึ่งจุดสอง อี จะมีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างมาให้แบบนี้นะคะ ดีไซน์ของเขานะคะก็จะมีเส้นสายนะคะ แบบนี้นะคะ ยาวมาจนถึงตัวกรอบไฟท้ายกันเลยทีเดียวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และที่มือเปิดด้านข้างนะคะ ก็จะมีครอบโครเมียมนะคะ กันรอยขูดขีดแบบนี้มาให้นะคะ และเรามาชมกันที่ด้านท้ายของรถคันนี้กันค่ะ ด้านท้ายของคันนี้นะคะ ออกแบบมาในแบบที่ตอบโจทย์การยกสัมภาระขึ้นลงมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะตัวอักษร แล้วก็รุ่นสัญลักษณ์ตาแบรนด์ยี่ห้อ โตโยต้านะคะ อยู่ครบนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ โตโยต้าตรงนี้นะคะ แล้วก็มี ยี่ห้อยาริสตรงนี้นะคะ และรุ่นรถตัว E ยังติดอยู่ครบนะคะ ไม่หลุดลอกนะคะ และคันนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ใช้งานขับขี่ยังไม่คล่องตัว หรือว่าเข้าออกซอกซอยนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่ามีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะคะ เวลาถอยคุณลูกค้าจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะชนนะคะ เราก็จะมีสัญญาณเตือนดังอยู่ภายในรถให้นะคะ และที่สวยสุดๆเลยนะคะของรุ่นนี้ รุ่นนี้คือเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีเส้นสายนะคะของกรอบไฟท้ายนะคะ ลากยาวมาจนถึงคานรถเลยทีเดียวนะคะ แบบนี้ตรงเสาคานแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะและคันนี้นะคะเป็นแม็กเดิมนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ซึ่งยางแม็กเดิมจากโรงงานเนี่ยก็คือรุ่นยางขอบ สิบห้า นะคะ มียางขอบ สิบห้า มาให้ค่ะ และภายในนะคะ ไปต่อกันที่ภายในเลยค่ะ เมื่อเปิดเข้ามานะคะ ภายในดูสวยหรูหรากันสุดๆเลยนะคะ เช่นเดิมค่ะ Toyota Yaris นะคะ ถ้าเป็นแนวของ Toyota นะคะจะมาในแบบตัวนี้นะคะ จะมีตะเข็บเหมือนตะเข็บเย็บเส้นด้ายมานะคะ แต่จริงๆแล้วความจริงแล้วนะคะ รถของ Toyota นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Yaris หรือ Toyota Vios นะคะ เส้นสายแบบนี้ที่มีมาให้นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ผ้านะคะ แต่จะเป็นพลาสติกนะคะ ถ้าไม่ใช้มือลูบแบบนี้นะคะ จะไม่ทราบเลยนะคะว่าเป็นตัวพลาสติกแล้วก็ติดลายมาแบบนี้นะคะและสำหรับเครื่องเสียงนะคะของรุ่นนี้ที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ ระบบแอร์ก็เป็นระบบแบบเดิมนะคะ ซึ่งปรับพัดลมแยกต่างหาก ปรับอุณหภูมิแยกต่างหากนะคะ และคันนี้นะคะภายในยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะคะ แผ่นบังแดดนะคะ แผ่นบังแดดยังมีแผ่นพลาสติกห่อหุ้มอยู่นะคะ เรียกได้ว่าใหม่มากๆเลย และสำหรับตัวเบาะนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะสีดำแถบส้มนะคะ สีดำแถบส้มเส้นเดียวกับตัวรถนะคะ ซึ่งใครนะคะที่ต้องการแบบเบาะที่รักษาง่ายๆนะคะ ดูแลความสะอาดง่ายๆ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นแบบระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ไอ นะคะ ซึ่งให้ความนุ่มนวลนะคะในการปรับเปลี่ยนเกียร์ คุณลูกค้าแฟนเพจหลายๆท่านอาจจะเคยใช้รถยนต์รุ่นอื่นนะคะ รถเก๋งรุ่นอื่นมาก่อน แล้วก็ ในการปรับเปลี่ยนระบบเกียร์นะคะ ก็จะมีแบบสะดุดนิดนึงนะคะ เพื่อให้เราทราบว่าเขาเปลี่ยนเกียร์ แต่รุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์แบบ ซี วี ที ไอ นะคะ ให้ความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์นะคะ เราจะแทบไม่ทราบเลยว่ารถคันนี้เปลี่ยนเกียร์ใช้เกียร์ไหนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วระบบ กุญแจนะคะก็จะเป็นกุญแจรีโมทค่ะ มาในแบบของรีโมทที่เรียกว่า Immobilization นะคะ ซึ่งเป็นความปลอดภัยในการป้องกันการโจรกรรมนะคะ เดี๋ยวโบขอสตาร์ทเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ เพื่อเปิดแอร์ดูว่ารถคันนี้แอร์เย็นหรือเปล่านะคะ สตาร์ทติดง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ เครื่องยนต์เบามากๆเลยนะคะ แล้วก็แอร์เย็นค่ะ คันนี้แอร์เย็นสบายนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับ คุณลูกค้าที่ใช้รถคันนี้นะคะ นั่นก็คือมีแอร์แบ็กทั้งซ้ายและขวานะคะ และคันนี้นะคะ เป็นระบบ central lock นะคะ เป็นระบบ central lock นะคะ ระบบทั้งสี่ประตูทั้งสี่บานก็คือใช้ในระบบ central lock แล้วก็ปรับกระจกขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ใช้งาน ยังใช้ได้ดีอยู่นะคะ แล้วก็ภายในดูยังใหม่และก็สะอาดมากๆเลยนะคะ เบาะใช้งานรักษาง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เครื่องยนต์เลยนะคะ เรามาดูกันที่เครื่องยนต์นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง แปดสิบหก แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีโคคาร์ที่แรงสุดๆ และออกแบบในแนวสปอร์ตมากสุดๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ ไม่เยิ้มไม่ซึมนะคะ และน็อตทุกจุดนะคะ ยังมีจุด mark คิว ซี อยู่นะคะ เรียกได้ว่าน็อตไม่เคยขยับเลยสักตัวนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่สวยดูดีนะคะ แล้วก็ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยด้วยนะคะ และพี่ตะก้องเดี๋ยวซูมมาที่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ตาสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ ที่ฝากระโปรงนะคะ ยังมีอยู่นะคะ นั่นก็คือฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ แล้วก็แผ่นมอกที่ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ครบนะคะ รถนะคะ คันนี้ไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ของเราทุกอย่างยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ และมาต่อกันที่ราคากันเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี นะคะ รุ่นปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ ขับฟรี หกสิบ วันนะคะ และสำหรับใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ แจ้งมาเลยค่ะว่ามาจากรีวิวนี้นะคะ โบให้โปรพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่างวดเพียงแค่ หกพัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้า แจ้งทำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปีแรกนะคะ คุณลูกค้าจะได้จ่ายค่างวดเพียง สี่พัน กว่าเท่านั้นเองนะคะ เรียกได้ว่ารถปีใหม่แล้วก็ถูกมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณลูกค้าแฟนเพจท่านไหนนะคะ ที่ต้องการจับจองเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ แจ้งไว้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเช่นเคยค่ะ ออกได้ทุกอาชีพเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรนะคะทำนาอย่างเดียว เลี้ยงวัวอย่างเดียว หรือว่าเป็นพนักงานบริษัทค้าขายนะคะ ค้าขายออนไลน์ก็ออกรถได้ค่ะ รับเหมาก่อสร้างก็สามารถออกรถได้นะคะ และเอกสารที่ใช้ในการออกรถนะคะ ก็จะมีเพียงทะเบียนบ้านบัตรประชาชน และเอกสารที่ใช้ในการประกอบอาชีพนะคะ เอกสารที่ใช้ในการประกอบอาชีพ ก็ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทก็แนบเพียงทะเบียนบ้านบัตรประชาชน หนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนเท่านั้นเองค่ะ เป็นเจ้าของง่ายๆนะคะ หลังจาก เซ็นเคสไปแล้วนะคะ รับรถภายใน สาม วันทำการเท่านั้นเองนะคะ และสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ชมคลิปนี้แล้วชอบรถคันนี้นะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ และออกได้ทุกจังหวัด ทั่วประเทศไทยนะคะ ออกรถคันนี้ได้นะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาที่บริษัทของเรานะคะ เรามีบริการทำสัญญาให้ถึงบ้านค่ะ และวันนี้นะคะเรามีบริการพิเศษค่ะ ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ เราส่งรถให้คุณถึงบ้านด้วยรถสไลด์ออนค่ะ และวันนี้นะคะโบและ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ ขอลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าชอบ ถ้าคิดว่าใช่ อยากติดตามโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ